สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดมาคุยกันหน่อยครับ ถือว่ามีเรื่อง ที่จะมาพูดมาคุยกันครับ บังเอิญนะ เรื่องของธรรมะ แล้วก็มีช่อง YouTube ช่องหนึ่งครับ มากล่าวหา วิทยากรผม คุณหนุ่มโคราช ผมต้องมาชี้แจงนะครับซึ่งผมก็เป็นคนสัมภาษณ์เอง นะ สัมภาษณ์พี่หนุ่มโคราชในแนวทางที่ออกมาโต้แย้งกัน เรื่องของกองทัพธรรมเอง ในฐานะผมก็ พูดง่ายๆ เข้าไป เสียดเขานิดหนึ่ง คือ มีการแถลงการ จากช่อง YouTube ว่า เขาต้องมา ออกแถลงการเพราะว่า มันมียูทูบเบอร์ เอาข้อมูลของเขาเนี่ยไปขยายความ ไปกล่าวหา กองทัพธรรม เขาก็เลยจะใช้สิทธิ์กับ ฟ้องยูทูบเบอร์ คือ ผมจำบริบทในการพูดคุยได้ก็คือหนึ่งนะครับ มันอาจจะไม่เกี่ยวกับผมเลยนะครับในฐานะผม ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ครับผมเป็น สื่อชนิดหนึ่งครับที่ นำความจริงมาพูดกับพี่น้อง ให้รับทราบครับ คือผมถามพี่หนุ่มไป พี่หนุ่มเองก็ได้ข้อมูลจากการให้สัมภาษณ์ของทนายอนันตชัย มันไม่มีอะไรเสียหายหรอกครับ ทนายอนันตชัยบอกว่า ได้เงินสองล้านมานะครับไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้าน ทนายอนันตชัยก็มีหน้าที่เพราะว่าทนาย อนันตชัยเองนี่ครับ เป็นคนสาธารณะนะครับ มูลนิธิก็ถือว่าสาธารณะแหละครับ นะ คือเขาถามมาบอกว่ามันเป็นการฟอกเงินหรือเปล่า ทนายอนันตชัยก็นำข้อมูลต่างๆเนี่ย มาชี้แจงต่อหน้าสื่อ แค่นั้นก็จบแล้วไม่มีอะไร นะครับแต่สำนักข่าว YouTube สำนักนี้บอกว่า พวกเราเองเนี่ยไปปักปำ ไปกล่าวหาไม่ได้กล่าวหานะครับ ในการสอบถามผมก็บอกว่าต้องตอบมาตอบมาครับ ก็เหมือนกับ กองทัพธรรมครับ ไปกล่าวหาไปฟ้องอาจารย์เบียร์เนี่ยอาจารย์เบียร์ก็ชี้แจง นะฮะแม้กระทั่ง มีคนไปร้อง อาจารย์เบียร์ ในคดีหนึ่งร้อยสิบสอง อาจารย์เบียร์ก็มีหน้าที่ไป ชี้แจงกับศาล ว่าตัวเองไม่ได้ ผิดกฎหมายแค่นั้นเองครับ เช่นเดียวฮะ เพราะว่า รายละเอียดต่างๆเนี่ย ทางกองทัพธรรมเองก็ไม่ได้ชี้แจงว่า เงินสองล้านมาจากหลายเส้นทางเหมือนกับช่อง YouTube ที่มาบอกว่าที่ให้การมาเนี่ยที่พูดมาเนี่ยครับ ผิดพลาด เอา ตกลงใครผิดล่ะครับ ได้ข้อมูลที่มาออกต่อหน้าสื่อนี่ครับผิดพลาด ตกลงคนที่วิพากษ์วิจารณ์คุณผิด หรือคุณผิดตั้งแต่เริ่มต้นครับ นั่นคุณออกมาปกป้องตัวเองในลักษณะคุณได้ข่าวสารบ้านเมืองข่าวสารมาเนี่ยครับ ข่าววงในมาผิด คุณก็ต้องมาชี้แจงกับพี่น้องประชาชน ไม่ใช่ว่าคุณมาโยนความผิดให้คนอื่น เราก็ถามไปบอกว่าทนายอนันตชัยเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เขามา ชี้แจง เขาชี้แจงได้มันก็จบเท่านั้นเองครับ แต่คุณจะเล่นไม้หนักเลยครับ ต้องบอกว่าเล่นมวยหนักเลย จะฟ้องร้องยูทูบเบอร์ เอา เขาก็ได้ข้อมูลจากคุณ ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นสำนักข่าว นะฮะ จุดเริ่มต้นมันผิด คุณออกมาแก้ ตอนนี้คุณออกมาแก้อยู่ครับ มานั่งแถลงข่าวเอามานั่งพูด คุณออกมาแก้ว่าคุณเนี่ยพูดผิด พูดไม่หมด คือเราเป็นนักข่าวครับ เหมือนช่องใหญ่ๆก็ทำครับเขาก็ถามบอกว่าจริงหรือไม่อย่างนั้นอย่างนี้ มีข่าวมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าคุณตอบเขาได้ ตอบปัญหาเขาได้ ตอบคำกล่าวหาเขาได้มันก็จบแล้ว ไม่มีอะไรครับเราไม่เคยปรักปรำ เราไม่เคยบอกว่า คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เกี่ยวถ้าคุณไม่ได้ไปเดือดร้อนตรงนั้น มันก็จบครับ แต่ทนายทนายอนันตชัยเองเนี่ยครับกองทัพธรรมเองเนี่ยท่านพูดอย่างนี้ ท่านพูดบอกว่า เงินสองล้านเนี่ยได้รับมาได้รับเงินมาจาก อาเต้ ซึ่งคุณก็รู้ ว่าอาเต้เป็นใครครับแต่พี่น้องประชาชนน่ะเขาไม่รู้ที่เขาติดตามข่าวอยู่นั่นครับ ไม่ใช่ว่าคุณรู้คนเดียว พี่น้องก็ถาม ถ้าคุณบอกว่าอาเต้ให้มาจริงๆมันก็จบแล้ว ก็เหมือนกันครับ ที่คดีโด่งดังที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับบอกเขาให้มาแต่ว่าไอ้คนที่ให้มาเนี่ยครับบอกว่าบอกว่าไม่ใช่มันเป็นการ เอามาร่วมลงทุนนะครับ อย่างนั้นน่ะ เวลาขึ้นศาลเวลาการพูดจาเนี่ยครับมันต้องระวังเหมือนกันเราก็ระวังไม่ใช่ว่าเราไม่ระวังครับ เราไม่ได้ไปกล่าวหาเราถามครับ เราถามบอกว่าถ้าคุณชี้แจงได้มันก็จบ แต่คุณบอกว่าคุณจะมาเล่นไม้หนักนะครับ คนที่เอาเนื้อหาสาระ เอาข้อความจากคุณไปเนี่ยครับ คือเบื้องต้นมันผิดเนี่ยคุณต้องยอมรับว่าตัวเองผิด จริงอยู่คุณยอมรับจริงครับ คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย คุณบอกว่าคุณจะไปเอาเรื่องเขาครับ อ้าว ตกลงคุณเป็นแมนไหมล่ะ คุณเป็นสำนักข่าวอะไรอ่ะ ผมถามหน่อย คุณเป็นสำนักข่าวอะไรครับ อ่านข่าวผิดเขายังขอโทษเลย แต่นี่คุณให้ข่าวมาผิดบอกว่าเงินสองล้านเนี่ย มันไม่ใช่มาเส้นทางเดียว ผมดูอยู่นะ มันมาหลายเส้นทางครับ มันก็จบครับถ้าทนายอนันตชัยหรือกองทัพธรรมบอกว่าเงินเนี่ยบริจาคมาเนี่ย สองล้านเนี่ย มาจากหลายเส้นทาง เราก็รับฟังครับ แต่กองทัพธรรมบอกว่าเงินสองล้านมาจากอาเต้ แล้วจะเราจะให้แปลความหมายเป็นยังไงล่ะครับ คุณมา ชี้แจงบอกว่าเงินสองล้านมาจากหลายเส้นทาง พูดไม่หมด และก็ได้ข้อความ ได้เนื้อหาได้ข่าวมาครับ ที่ไม่ถูกต้อง แต่แรกไม่ว่าจะเป็นพระองค์นั้นองค์องค์นั้นองค์นี้ครับ นั่นหมายความว่าคุณผิดพลาดเองครับ คุณผิดพลาดเอง ผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทิปผมไม่ว่าจะเป็นหนุ่มโคราช ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่ม หลายช่องเอาไปออก ก็เรามั่นใจ ว่าเราเป็นสื่อ เราเป็น สื่อที่หลายคนหยิบยกไปเปรียบเทียบ เอาไปออกเอาก็ไปออกครับ จะออกชื่อออกนามหรือเปล่า จะให้เครดิตช่องหรือเปล่าเนี่ยเราเฉยๆครับ แต่นี่ครับ ต้องบอกว่าแม้กระทั่งคุณเองเนี่ยครับยังเอาพวกเราไปออกเลยครับ เราไม่เคยพูดเรื่องนี้ครับ เราไม่เคยติ ไม่เคยว่าเลยครับ แต่นี่ เวลาคุณผิดพลาดเองครับ คุณกลับจะโยนความผิดให้กับคนอื่นทั้งที่คนอื่นไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เพียงแค่เขาถามเท่านั้นเองครับ เขาไม่ได้เล่นยาแรงนะครับ เขาถามแค่ว่า อย่างนี้มันจริงไหม ถ้าไม่จริงก็เอาหลักฐานมาแค่นั้นเองครับ มันเสียหายตรงไหนล่ะครับ เขาไม่ได้บอกว่ากองทัพธรรมนี่ครับ เป็นคนฟอกเงินหรือเปล่า นะเป็นคนฟอกเงินแล้ว เขาถามว่ากองทัพธรรมนี่ฮะ ถ้าเงินมาแบบนี้มันมีที่ไปที่มาหรือเปล่า นะ บุคคลที่เอามา มอบให้มาบริจาคให้เนี่ย มันอยู่ในเครือข่ายในการฟอกเงินหรือเปล่าเพราะว่าทุกวันนี้ครับ ไม่ว่าจะกินเท้าไม่ว่าจะระบบการเงินต่างๆนะครับ เขาตั้งข้อสงสัยกันแล้ว มันไม่ผิดหรอกครับพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาสงสัยครับ เพียงแค่ว่า หน่วยงานที่ ไปยุ่งเหยิงกับ เรื่องอยู่ทุกวันนี้ครับ ชี้แจงว่าให้ตัวเองสะอาดเท่านั้นแค่นั้นพอครับแค่นั้นพอ พี่น้องรับได้ครับพี่น้องเข้าใจ แต่นี่ฮะ แหมจะเล่นยาแรงกับยูทูบเบอร์เลย ไม่ใช่มั้ง นะครับ เพราะคุณเองอะ ถ้าบอกว่าคุณเด่นคุณดัง คุณก็ยังเคยนะ เอาคลิปพวกเราไปออกอยู่เลย คิดใหม่นะครับ คิดใหม่ นะฮะ กองทัพธรรมเองเนี่ยเขายังไม่ได้นี่เลยครับ เขายังไม่ได้ออกมาเอะอะโวยวายเลยครับ คุณบอกว่ากองทัพธรรมเนี่ยไม่เอาเรื่องคุณแต่คุณจะเอาเรื่องกับยูทูบเบอร์มันไม่ใช่ กองทัพธรรมเนี่ยเขาแมนนะผมบอกเขาแมนนะเขาสู้ด้วยเหตุผลเขาเป็นทนายเนี่ยเขาสู้ด้วยเหตุผล นะครับ เราถามกองทัพธรรมมีหน้าที่ตอบ เพราะว่าเป็นมูลนิธิ แค่นั้นเองครับ ทำอะไรให้เป็นลูกผู้ชายครับ นะ อย่าเอาแต่ได้ ผมบอกเลยครับ อย่าเอาแต่ได้ครับ เวลาก๊อปคลิปพวกเราไป เอาวิวล่ะ คุณไม่คิดมั่งอ่ะ แหมครับ คิดว่าตอนนี้มีคนสนใจมีคนดูเยอะ แล้วจะออกวาดลวดลายว่างั้นเถอะ คุณล่ะ คิดผิดครับคิดใหม่เถอะนะฮะ ถ้าอยากเป็นสื่อครับ ต้องรับอะไรหลายๆอย่างได้ครับต้องบอกเลยครับ เหมือนกันกับ เอฟ ซี เลยครับ มีครับ ฝ่ายติก็มีฝ่ายชมก็มีเป็นเรื่องธรรมดาครับ โลกโซเชียลเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าการคอมเมนต์เนี่ยอยู่หน้าคีย์บอร์ดครับไม่เห็นหน้ากันครับสามารถ คีย์คำพูดที่มัน ร้อนแรงก็ได้ครับแต่ว่ามันเป็นส่วนตัวส่วนบุคคลเขาครับเพราะว่าคุณเปิดเป็นสาธารณะเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นเรื่องธรรมดาครับต้องรับไม่ได้ครับ ผมเองเนี่ย ผมก็มองว่า ถึงเราจะขัดกันถึงเราจะมีความคิดเห็นต่างกันนะ อย่างกองทัพธรรมอย่างนี้นะ เราก็พูดกันด้วยเหตุผลครับ ผมว่าเขาแขวะเขา เนี่ยเขาแมนนะ เขาไม่ค่อยมายุ่งเลย เขาก็ชี้แจงเขาไปครับ มีอันไหนที่ผิดพลาดเขาเล่นอาจารย์เบียร์เขาก็เล่นอาจารย์เบียร์ครับ เขาไม่ได้ไปเจาตอแยอย่างอื่นครับแต่นี่คุณเองเนี่ยครับ บางงานเอางานเข้าไปก๊อปไปหาวิวหารายได้ด้วยซ้ำไปครับ ถึงเวลานี้ครับตัวเองให้ข้อมูลผิด และออกมาโพธนาแบบนี้ครับ ไม่แมนผมบอกว่าไม่แมนครับ นะฮะ เพราะว่าพวกเราเองเนี่ย ผมเองก็ไม่เคยก๊อปมาครับผมบอกเลยครับไม่เคยก๊อปมา เพียงแต่บอกเพื่อนดูเท่านั้นแหละ เราก็ไม่มีอะไรติดใจกันครับ ไปคิดใหม่ครับ ผมเชื่อว่าเป็นนักข่าวรุ่นน้องๆแหละ นะมันไม่ดังหรอกครับ พอที่เนี่ย เอฟ ซี แล้วเขากดติดตามหายไปด้วยซ้ำไปครับ เออ ยกเลิกติดตามด้วยซ้ำไป ก็ฝากไว้ครับ ในฐานะ ทำเรื่องพวกนี้ครับมาก่อนด้วยซ้ำไปครับ คิดใหม่ นะครับ ต้องใช้คำเหมือนในสภาครับ คิดใหม่ไอ้น้องนะครับ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ